กลไก spring drive ไทเทเนียมขัดสีอย่างกับเป็นสเตนเลส ตกลงมันเป็นไทเทเนียมเหรอเนี่ย พี่ก็ว่ามันเบาๆ
แปดสิบกรัม แปดสิบเก้ากรัมไม่ตัดสาย
เออ น้ำหนักเบาดีด้วย Grand Seiko Spring Drive รหัสเครื่อง movement เดี๋ยวนะ เก้า อาร์ หก ห้า เอ เก้า อาร์ เก้า อาร์ ถ้าตระกูล R มันก็เป็นไอ้กลไก automatic กลไก automatic ปกติมันจะมี สี่ อาร์ เออ แต่กลไกแบบนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก น่าทำคอนเทนต์มากเลยตัวเนี้ย
นาซากุระพี่ตัวเนี้ย
น่าหล่อมากนี่